ลงถึงไหม
จะเป่าคาถามหา ลวยดลหัวใจคนสวยให้มาหลงเสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาว ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้า
หนักมาก
เล่
ที่ไปฉีดยาสเตียรอยด์มาสองเข็มเมื่อวาน
ทั้งที่ อยู่โรง
คอมเมนต์ก็ไม่มีเสียง
โอ้ จะเป่าคาถาลงนะหน้าทอง ให้ฉันมีชื่อกล้องอยู่ทั่วทุกวงการ อย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานๆเป็นขวัญใจชาวบ้าน เอาลอง เอาเลยลง เอา Data ที่พี่หนึ่งลงหน่อย ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดี แล้วจะไม่มีแฟนใหม่ เอาลงอีกนะผลบุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อเรา
พี่หนึ่งพอยัง Data
จุด
ลงอีกแล้วพี่ Data อ่า
อ่ะขออุปกรณ์ของพี่กันด้วยครับ เบลเอีย
พี่พี่หนึ่งไมโนโอเคยังพี่ อ๋อโอเคครับพี่ โอ้
จุด ผึบ ผึบไม่ทีนี้มันพึบไปหน่อยนะผึบผึบเนี่ยผึบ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 
ถูกถูกถูก
ผึบได้ยัง
แล้วขออนุญาตส่งไปดูที่ไปที่อื่นดีกว่า